สวัสดีครับวันนี้ผมมา
ดีค่ะ
มาไล่ครับผม
มาให้
เออหนาหนาเออสวัสดีครับก่อน
มา มาลามาถางป่าหญ้าครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับป้าลุงก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องไอคิวครับผมหนาหนา
ลามาเลาะให้ครับมาเลาะ อันนั้น
สิมากล
มาถางป่าหญ้าจ้ะถางป่าหญ้าไอ้เบิ่งเลยจ้ะสิขุดบ่อเลี้ยงปลา มันเป็นโพนขี้ดินเนาะจ้ะถมไว้ว่าสิปลูกเฮือนหน่อยอยู่นี่
นะนะ
เลยมาถางไว้ก่อน
เวลาที่เลี้ยงปลาครับผม
ลาสิเลี้ยงปลาดุกครับ
เลี้ยงปลาไว้กินเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเบิ่งเปลี่ยนอะไรไหมไปทางบ้าน
ไปแล้วคนหน่อย
โอ้ตัดตกตกตก
เบิ่งปลาหญ้าเฮาจ้ะคุณปลาหญ้าเฮาแบบกวางเลย
มาเถอะสิไปใส่สิไปใส่ขึ้นมา
คุณอันนั้นคอกงัวเฮาจ้ะอยู่ข้างในพุ่น เอ้าคนหน่อยก็พอคนหน่อยมามาสวัสดีค่ะ มาต่อจากเฮาทางแล้วจ้ะ เริ่มก้นแล้วจ้า มาคิดจะขึ้นไปด้วยลูกพ่อทิมดินลงมา นั่นดินั่นดิพ่อทับทิมดินลงมาเห็นไหม คุณพ่อเฮากับพ่อน้องไอคิวนั่นจะไปคนกล หุ่นคนกับวนว่าคนวันนี้ อันนี้ ตี ตีลังกา คนลึกอันว่าเมตรหนึ่งเนาะจ้ะ ลึกหนึ่งเมตร กว้างสองสอง กว้างสองเมตรยาวจักเส้นก็เธอเจ็ดสิบเท่าไหร่ก็
ยาวยาวหกเมตร
ยาวหกเมตรกว้างสองเมตรนะจ๊ะ นี่อันนี้ความยาวเฮา นี่ความกว้างเฮา แดดแดด แดดอีดีจ้ะ แดดบ่ายสองบ่ายสาม
ไปวะ เที่ยววะ ไปวะ
เดี๋ยวเฮากลแล้วอีกเทื่อนึงออยจะถ่ายอัปเดตอีกจ้าเดี๋ยวขอตัวกลก่อนจ้ะ ขอตัวขุดแล้วก่อนนะจ๊ะ จะเอาผ้ายางมาปูได้บัดนี้กลแล้วเอาผ้ายางมาปู เอาผ้าแยงอ้อมข้างนะจ๊ะ
ซื้อพะแยงอีกได้ป่ะ
อืม
เขียวนิดหน่อยสั้น
ผ้าแยงเขียวผ้าแยงเขียวแหม
ซื้อซื้อ อย่างเดียว
มันก็ต้องลงทุนก่อนตัวป่ะ เดี๋ยวเราไปพอกันตอนขุดแล้วเลยจ้า หุ่นคนหน่อยกับพ่อคนหน่อย ขึ้นแน่บลาขึ้นมาไหมลูก หลังจากจีเฮากลบอเรียบร้อยแล้วจ้าปูผ้ายางเรียบร้อยแล้วเอาน้ำใส่แล้วเนาะจ้ะ
เขาไปซื้อพะแยงเลยเด่น น้ำท่านมีปืนออกเลยเด่น จังหวะ
ปูผ้ายางเรียบร้อยแล้วนี่สาเฮา บ่อเฮาก็ สองคูณหกเมตรเนาะจ้ะ ความกว้างสองเมตร ความยาวหกเมตรจ้ะ มุงผ้าสแลนพร้อมเนาะจ้ะ
เอาเอาเอาจับไป
บ่ลงบ่ลง
มุงผ้าสแลนพร้อม
เฮ้ยมันสิตายน้ำ เบิ้งเบิ้ง
น้ำเลิกได้หลงน้ำเลิก เฮ้ย
พ่อน้องไอคิวปล่อยปลา
จ้ะ ปลาเฮาห้าร้อยตัวเนาะจ้ะนี่สามถุงซื้อมา
เสีย
ห้าร้อยตัว
โอ้ยมันยังหน่อยอยู่บ่
ห้าร้อยบาทจ้ะ
เบิ่งข่อยซื้อมาให้หน่อยกูนี่
บ่
แม่หน่อยก็นี่
อ๋ออย่าปากเลยอย่าปาก
มันคนหน่อยก็อยากลงเล่นน้ำพ่อสิปล่อยปลาเลยนะลูก
พ่อพ่อสิอะไรแน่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  นั่นนั่นนั่นพ่อสิปล่อยปลา
เบิ่ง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 
ปูลงบ่ได้ปลาตอนหำเนี่ยครับ
เออปลาสิตอดหำ
ลงบ่ได้ลูกลงบ่ได้ เดี๋ยวแม่เอาอันให้เล่นน้ำไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้
เดี๋ยวจังเล่นไหมเดี๋ยวปล่อยน้ำเล่นนี่นี่นี่ปล่อยน้ำเล่นนี่นี่ ปล่อยน้ำสายยางนี่
ยางสายางสา
ปล่อยน้ำสายยาง
ยางขอบสานี่แม่ค่ะยางขอบสานี่ปะ
ผมพอเอาอันนั้นมาให้มันผมเล่น อ่างน้ำครับ
สำอางผลแล้วเอาสำอางมันมาเล่น ปลาเฮารุ่นใหญ่เติบได้จ้ะเบิ่งแหน่ ปลาดุกยักษ์ ใหญ่กว่าสุดวหันเนี่ยจะสุดวหันซื้อมาตัวน้อยกว่านี้
มันเรื่องนะมันสิตายน้ำ
บ่ย่านตายน้ำเลยคนน้อย ผาแสลนเฮาบ่ยาวสุดบ่สุดเนาะจ้ะ ผาแสลนบ่สุดต้องหามาต่ออีก ตอนปูพะยางเฮาบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะจ้ะอ้อยบ่ได้เอาโทรศัพท์มานำเด้อบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ปูเรียบร้อยแล้วเอา <coughs> เอาดินหายใส่กระสอบนั่นจ้ะนี่วางไว้
น้ำมันหลายแห้ง
เอาดินหายใส่กระสอบวางไว้เต็งพะยางเฮา
หลายไง
ดินเฮามันจังบ่ไหลลงนี่
เปิดเอาอีกที่
เบิ่งแหน่ดินเฮาน้ำมันไหลเซาะจ้ะ
ปล่อยออกอีกนะพอ จนเติมใส่อีกมันจะขึ้นมาหายใจยากไม่ยังดี
ดินเฮามันเซาะนะจ้ะเฮาก็เลยหายแบบนี้ไว้ หายใส่กระสอบ ในปลาดุกเฮา ปลาดุกยักษ์อ้อยว่าปลาดุกยักษ์มันใหญ่ไวกว่าปลาดุกอันนั้นเนาะจ้ะ
ตัวฟัง
เดี๋ยวไอ้
มันใหญ่ไวกว่าปลาดุกอันนั้นอุ้ย
หน่อยมาเก็บ
อันนี้ใส่อันนี้ใส่ใหญ่ขึ้นมาอีกเนาะจ้ะใส่อีกตัวนึงแห้งน้อยก็นี่ก็มีจ้ะ เพราะว่าเลี้ยงประมาณสามเดือนสามเดือนกว่าเนาะจ้ะก็ได้ขายได้กินแล้ว พะยางเฮานี่ซื้อเบิดพันกว่าบาทเนาะจ้ะนี่ พะยางหนาสองร้อยไมครอน ความหนามันสองร้อยไมครอน ความยาวหกคูณสิบ เอาน้ำให้มันใส่มันขุ่นก่อนนะจ๊ะ เอาน้ำบาดาลเฮาใส่ให้มันขุ่นน้ำก่อนเฮาจะเอาลงมันสัญญาณมันตายปล่อยลงอย่ามันนอกน้ำ น้ำมันหลายโผล่เลยปล่อยออกอีกก็จะน้อยนึง
พูพูดไปเล่นพูดไป
พูดไปแล้วกับตาพุ่นไป แล้วก็ มึงจะ เอาหอด กก อันผักขี้เหล็กมาปลูกจ้ะมึงนี่ ผักขี้เหล็ก อันนี้หัวอาหารเฮากับ แหน่จ้ะเขาเอิ้นหยังป่านอ้อยเอิ้นเอิ้นสาลาย แหน่ปลาน่ะจ้ะนี่ เอาใส่ให้มันสนอยู่ ให้มันอยู่ ไอ้ ให้มันบังแดดนะจ๊ะ เฮามุงผ้าสแลนแล้วก็เอาแหน่แหน่ลงให้มันอีกนะจ๊ะ เพื่อให้มันบังแดด บังแดด ให้มันสนอยู่ ว่าสิเอาแหนแดงนะจ๊ะมาใส่ให้มัน เดี๋ยวแหนแดงเฮากำลังเอามาปล่อยให้มันขยายก่อน จังสิเอามาปล่อยใส่อ่างปลาดุก
แต่ขนาดอ้างแท้ๆเห็นบ่มัน
อ้าวไม่ซื้อไม่เปียกกันเลย
นี่แหนนค่ะ
ใช่
เอาลง
ของที่หันที่ได้เปียก
เอาเมื่อด้วยอันนี้เด้อ เมื่อนี้เอาเมื่อเด้อ ที่ใส่อยู่บ่
เอาที่เสียมันไว้ครับ
แล้วมันก็ขยายพันธุ์เองเนาะจ้ะ
เอาเมื่อ
เอามาบ่หลาย
เออเอาเมื่อแล้ว
เอาเสียมันเอาไว้
เอาไปไฟได้เสียมันไปปลูกอันนั้นไฟได้น่ะ
ที่ปลูก อยู่ เอามาบ่หลายนั่นจะให้มันขยายพันธุ์เองข้าวเดียวมันก็ขยายพันธุ์
มันคือจุ่ม
จมจนนั้นมันก็ลอยขึ้นมาจ้า มันเครือติดกันซื่อๆหมดนั่น จากนั้นมันก็ลอยขึ้นมา
ไอ้บ่า
โอ้ยไผสิว่าแหน่ก็ลอยเหนือน้ำมันแล้ว จากนั้นมันขยายพันธุ์เองข้าวเดียวจะหน่อย ปากลาเล่นหยังนั่นลูก เล่นน้ำอุ้ยเล่นน้ำหุ่นเอาหัวตีนปิดพร้อม
มองปล่อยน้ำมัน
<laughs> เฮ็ดท่อระบายน้ำพร้อมแล้วจ้ะแม่ว่ามันสูงโพดจะน้ำก็เลยเอาออกยันปลาบืน นี่น้ำเฮาระดับน้ำเฮา ลดลงละน้อยหนึ่ง ปล่อยเลยบ่เธอ
ไปได้รถ
อืมปล่อยแล้วเด้ปล่อยแล้วน้องปลาน้อย ปลาดุกเฮาจ้ะ
เก็บถุงเลยนะลูก
เก็บถุงไว้ใส่แน่ ปื้ยหุ่นแตกหยาบหยาบด้วยจ้ะ นั่นไง ปลาดุก โอ้ยน้องว่ายน้ำเก่งอยู่นี่
มามาแล้ว
มันคุ้นกับน้ำเลยล่ะ
เทียบมาส่งเลย ข่อยปวดยังอยู่ท้องท้องหันข่อยเมื่อยกินของแห้งเลย
จะไปคุณจะบอก
อืม
เออเจ้าอันนั้นเขาไปเอาเองเขาจะไปกับน้องเขาบัด
โอ้ย เดี๋ยวปล่อยแล้วเราจะเกลืออาหารตอนนะจ๊ะ ให้อาหารเพิ่น เพิ่นว่าหันหูจักว่าเราเอิ้นกินอาหาร เงินห้าร้อยปลาสี่ร้อยตัวน่ะจ้ะแปดแปดสิบตัวต่อร้อยเงิน เพิ่นแถมให้อีกแปดสิบตัวรวมทั้งเบิดสี่ร้อยแปดสิบตัว อ่างนี่ได้ทั้งเบิดหกร้อยตัวเนาะจ้ะแต่ว่าเราเอา เอา เอาซ้ำมังห้าร้อยตัวกับพ่อ
คือบ่ตากพวกพุ่นมาใส่นำแหม
มันกินกันจ้า
กินเอ็มโตซ้ำกัน
บ่ซ้ำกันตัวนั้นใหญ่กว่ากินกันคือเก่าไอ้บาดว่าตัวใหญ่ชนะตัวน้อยอยู่แล้ว ตัวนั้นไอ้บาดว่าเลี้ยงมันใหญ่อยู่ค่าหันล่ะ
หลาย
เดี๋ยวมาให้อาหารกันจ้ะ
ผู้มันตายตัวหนึ่งพุ่นว่ะ
ใส่
สองตัว
เอออีดีตัวนั้นมันขาดอากาศหายใจแม่ป้าแม่ตาย สองตัว
ตายแล้วมันหอน
มันขาเออมันหอนขาดอากาศหายใจมันดุนข้างในผุนนอนเองเลงข้างใต้บ่อผุน ปลาตายสองตัวจ้ะ ตายไปละสองตัวมันหอนมาแต่ตลาดตั้งแต่นั่นโดนพุ่นเนาะจ้ะ ไปซื้อปลามา แม่นมากเขาจะเอาปลาให้ปลาต้องโดด
ว้า
มันให้อาหารปลาจ้ะมันบ้านมากินอยู่ มันอิ่มบ่จ้ะเขาเจ้าหายมันกินแล้วบ่จัก
เขาปิดก็ปิดโหลด น้ำพ่ออันไม่ได้ปลูกอันนั้น เล็ก
วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพามาเบิ่งบ่อปลาดุกเฮาเนาะจ้ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาปลาลงเรียบร้อยแล้ว กล สองสามมื้อเนาะจ้ะรวมแต่งบ่อ
บ่ไปบ่ไปคิวคิวมาเรียนอยู่นี่ครับให้เรียนแล้วต้องเรียนอยู่นี่
รวมแต่งบ่อ เป็นอาชีพที่ เสริมนะจ๊ะอาชีพเสริมเฮาเฮาขายผักแหน่ขาย วันนี้อยากเลี้ยงปลาดุกก็เลยเอามาเลี้ยงมันเบิ่ง คืออยากเลี้ยงปลา พื้น เฮามีพื้นที่ ที่บ่ได้ใช้งานนะจ๊ะก็เลยมากลบ่อ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเด้อจ้าฝากเป็นกำลังใจให้ช่องครอบครัวคนทำฟาร์มในเด้อจ้า ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า